สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็ มาเจอเจอกันแบบว่าหน้าโลนนิดนึงนะคะ วันนี้หนึ่งก็จะมาสอนวิธี <laughs> ทาครีมตอนเช้ากันนะคะ ก็ อาจจะตลกตลกหน้าหน่อยนะบวมๆเพราะว่าช่วงนี้อ้วนมาก ก็ขั้นตอนแรกนะคะ ที่หนึ่งจะต้องใช้ โอ๊ย เซ็งกับผมมาก ค่ะขั้นตอนแรกของตอนเช้านะคะ ที่หนึ่งจะใช้ก็คือ จะเป็น มุกคาเวียร์ค่ะ หลังจากเราล้างหน้าไปแล้ว อันนี้คือ ใช้ได้นานมากๆนะคะ สิบห้า กรัม ก็ตบไข่มุกลงไปเลยค่ะ ทั่วทั่วหน้านะคะ หนึ่งจะเน้นแบบว่า ให้มันซึมหน้า แบบตบๆไม่ค่อยชอบแบบถูถูถูหน้าเท่าไหร่ อืมพอมันซึมหน้าแล้วใช่ไหมหรือถ้ามันไม่ซึมใช่ไหมคะ ก็ ใช้อะไรก็ได้ พัดพัดพัด โอเค พอมันซึมแล้วใช่ไหมคะ มันก็ไม่ค่อยจะได้ใช้อะไร ก็บางคนก็จะตามด้วย ตัวกันแดดนะคะ แต่วันนี้ ไม่ใช้กันแดดค่ะ เพราะว่าอยู่บ้าน มันก็จะลงแป้งเลยทันที แป้งเนี่ย หนึ่งชอบอะไรที่มันบางเบา ก็คือของ Skin Food หรือ อี ทู ดี อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีแปรง จำตำแหน่ง แค่ปัด ให้มันเข้าส่งเข้ารูป